Sort of loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content. Stay where you are, but it hurts like hell. And I'm sure it's fun at first. Test your pulse and check your vitals. If it's only a game, you lost me. I quit it with the suicidal recital.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ nemocast gameing นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะ cast Minecraft นะครับ โอเค คลิปอืมตอนนี้อาจจะอัพวันเว้นวันนะครับ โอเค นะ ก็วันนี้มาอยู่กับ Skyblock Serve mc-fullbring นะครับ โอเค นี่ก็เป็นครั้งแรกอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าผมใส่ shader ในการเล่น Minecraft นะครับ โอเค เราเกิดมาแล้วนะฮะ เราพิมพ์ไปว่า พิมพ์ไปว่าทับ eat นะฮะ เข้าไปใน Skyblock พิมพ์ว่าทับ eat จะเป็นการสร้างเกาะนะครับ โอเค ในกล่องมีอะไรนะฮะ มีพวกนี้เลยฮะ โอเคนะ เราจะเอาสอง เราจะเอาสามเราจะเอาสามอันก่อนนะครับ เย็ดเคแมนนะครับ ทุยนะฮะ โอเค เราจะสร้างไหน สร้างตรงข้างนี้แล้วกันนะฮะ ก็นี่ฮะชุบ มันต้องได้เมล็ดเมล็ดสักอันนะฮะ นี่ เมล็ดพันธุ์นะฮะ เอามาปลูก ปลูกข้าวนะฮะ นี่ฮะ โอเค โอเค แล้วได้มา พวกดอกไม้ในแคปเก็บเอาไว้อันนี้ แล้วก็ นี่ด้วยอะ พอเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จนะ เราจะมาขุดดินกันเลยทีเดียว ขุดดิน ขุดดิน โอเค นี่ฮะ แล้วก็ทุบ โอเค ได้น้ำมาแล้วนะฮะ ทำไมน้ำมันดำนะ ที่จริงน้ำมันแบบสมจริงมากนะ ถ้ามันยังไม่มืดอะนะ เออโอเคนะ ตรงนี้ก็วางลาวาไป โอ้โห สว่าง สว่างสะอาดเนี่ยฮะ ชุย โอเค เริ่มมัดจะ โอ้ ได้แล้วนะอะหิน เดี๋ยว เดี๋ยว มืดอีกแล้วเหรอ เพิ่งอัดคลิป โอ้เย็ดเท่ นี่ฮะ ต่อไปเราจะมาปลูก เราจะมาปลูกต้นอ้อยกันนะฮะ โอเค ชูการ์เคนนั่นเองนะ อ่า ต่อไป เห็ดต้องการที่มืดๆแล้วก็มืดๆนะฮะ แล้วชื้นใช่ไหม ผมไม่ทราบเนี่ยนะฮะ อืม โอเค ต่อไป ตัดไม้ดิครับ รออะไร นี่ฮะ ตอนนี้เกาะเรายังไม่ค่อยใหญ่นะฮะ สามารถ ทุบ เฮ้ย ทุย สามารถ ไม่ใช่สามารถดิฮะ ก็คือว่ามอน มอนมันยังไม่เกิด ยังไม่เกิดในเกาะเรานะฮะ โอเค ตอนแรกผมจำเป็นมากเลยฮะ กล่องคราฟนะฮะ ไม่มี ไม่มีก็บ้าแล้วนะฮะ อู้ ได้ ได้ ได้เมล็ดมา ปลูกครับ รออะไร โอเคเนี่ย ต่อไป อ่า โอเคนะฮะ เราจะคราฟ pickaxe กันนะครับ ขุด ครับ เป็นคลิที่ขุด ที่ทุยที่ขุดเนี่ยครับ โอเค เราจะไป <coughs> เราจะไปขุดหินก่อนนะครับ เอาสักหกสิบสี่อันก่อนนะครับ โอเค ขุดละ โอเคนะฮะ ตอนนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ โอเค <coughs> ตอนนี้ผมได้สามสิบอันนะฮะ ก็เอามาขยายก่อให้มันเป็นสี่เหลี่ยมกันก่อนนะครับ กึบกึบกึบ อืม ผิดตลอด โอเค แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดแล้วนะฮะ สามสิบอันเนี่ย เราได้ต้นอ่อนมาจำนวนหนึ่งแล้วนะฮะ อ่า ผมจะบอกว่าคือ ไอ หินเนี่ย ปั๊มเนี่ยผมจะทำ อะไรอ่ะ ทำลานกว้างนะครับ ทำลานกว้างแล้วก็ ลานกว้าง กว้างสักประมาณ หนึ่ง เอาสักสี่คูณสี่นะฮะ หนึ่ง โอเค ขึ้นมาสี่นะ นี่นะฮะ แบบนี้เลย โอเค นี่ฮะ โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ ใครมันไอ้นี่อะไรมา โอเคนะ โอเค กลับมาอีกครั้งแล้ว นะ ก็เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะฮะ ขุดหินแป๊บนะฮะ โอ้ย โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ผมก็ อืม ตามนั้นแหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับ การขยายใหญ่ของ Skyblock เรานะครับ โอเค ก็ ผมหินเหลือนะฮะ ไม่รู้จะทำอะไร ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสังเกตนะแม่งไม่ใช่ดวงประทีปนะ ดวงประทีปบ้านอะไรใหญ่ขนาดนี้ครับ มันคือมันคือตายผมอะจุดตายของผมนะตรงนี้ ผมลง mod เอาไว้นะฮะในตัวเกมมันมันตัวเกมก็แถมมาให้นะฮะ mod อืม mod ชื่อก็ mod นะฮะ มันไม่ได้ชื่อว่าหรอก ก็ตัวเกม ก็ลงตัวเกม mc-fullbring นั่นแหละครับ โอเค ก็มีคลิปสอนนะครับ โอเคไปดูกันได้นะฮะ หาเอาเลย อ่า โอเค อืม ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมอาหารไม่ค่อยมีละ เดี๋ยวผมขอโดดแป๊บ นี่ฮะ โอเค ก็เวลากดทับ ไอ เอส นะฮะ ต้องรอ ห้า วินะฮะ ถึงจะกลับ กับฐาน กลับ กลับนี่ได้นะฮะ ทับ is นะฮะ เนี่ยแล้วกดตรงประตูนะ return นี่ฮะ โอเค โอเคนะ ตอนนี้ได้ผมได้หาอาหารนะครับ ก็ทำไมหาอาหารมาได้เยอะจังอะนะเออผมพิมพ์ไปว่า warp F farm นะครับ warp farm นี่ก็แหลกหน่อยนะฮะแหลกหน่อยนะครับ โอเค เพราะการ์ดจอผมไม่ได้ดีแบบแบบเยอะขนาดนั้นนะฮะ การ์ดจอผมกากนะฮะ โอเค แต่เล่น shader ได้ก็ถือว่าดีกันแล้วนะครับ โอเคก็หาได้จาก warp farm เนี่ยเลยครับ ดีจะตายไป มี warp farm นะฮะ ผมขอกลับ <coughs> อืมเกาะตัวเองก่อนนะ อืมอือหือโอเค yes sir man นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะฮะ ยังไม่ได้ทำฟาร์มเพิ่มเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำ what โอ้เดี๋ยวผมก็จะทำสะพานนะฮะ ไปตรงนู้นแล้วก็ทำเป็นฟาร์ม พวกต้นไม้เนี่ยฮะ ก็ อืม ถือว่าดีนะ ตรงนี้มันเกิดยากนะ ไม่รู้เป็นไรนี่ครับ เดี๋ยวบางคนถามอีกครับว่า <coughs> ทำไมถึงเล่น Skyblock เริ่มใหม่อีกแล้วนะฮะ เนื่องจากแม่งมันจะมีคนมาบอกว่า คือทำไมมึงไม่เล่น เล่น Skyblock เอ่อ map ตัวเองมั่งผมอ่ะ จัดมา ขอมาจัดไปฮะ นี่ฮะ Skyblock ของตัวเองฮะ สร้างคนเดียวฮะ ไม่เชิญใครเลย อ่ะ ไม่มีใครช่วยนะ โอเค นะครับ ขอมาก็จัดให้ครับ ไม่กลัวฮะ โอเค แล้วบางคนก็จะถามอีกว่า เดี๋ยวนะฮะว่า shader เนี่ย โหลดได้จากไหน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ shader นะฮะ โอเค นี่ขุดหินนะฮะ หินมันเหลือ ขุดไปเล่นๆนะเดี๋ยว ผมจะทำสะพานนะ เอาสัก ความกว้างสะพานประมาณสองบล็อกก็พอแล้วนะฮะ เหลือเฟือแล้วนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางอย่างนี้นะครับ นี่ผมทำให้ดูเฉยๆนะ ยังไม่ได้สร้างจริงนะฮะ เดี๋ยวค่อยปั๊มหินแล้วสร้างจริงนะครับ อ่ะ <coughs> โอเค ตรงนี้นะ เป็นฟาร์มต้นไม้นะ เดี๋ยวผมขอ เอาป้ายอะไรวะ นี่ป้าย เอามาเขียนว่า T F A R M นะครับ ฟาร์ม โอเค T Farm เนี่ยฮะ เข้าไปเลย โอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำ สแลบนะฮะ กันรอบๆนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอเกลีย
Sort of loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content. Stay where you are, but it hurts like hell. And I'm sure it's fun at first. Test your pulse and check your vitals. If it's only a game, you lost me. I quit it with the suicidal recital.